ย่อย่อวะย่อย่อ เอาเรื่องวะ
ไปดอมให้ที่หนึ่งเขาไหม
แล้วแต่นะ ไหนอะอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
สักทีดิ
มัน M79 กับลูกซองนะพี่คิดว่าอะไรอ่ะ
M79 เลยเหรอ
อืม
ซูมซูมจังหวะนี้มีซูม ม็อบม็อบเฟมม็อบ ม็อบม็อบออยมันเฟม
ตั้งไอ้วอลให้ด้วยเป็นไงล่ะองครักษ์
เพื่ออะไรเนี่ย นะเพื่ออะไรเนี่ย มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
อะไรเนี่ย
อยู่ตรงไหนเฟรม
ตรงผมยืน ตรงผมยืน ยืนบังกระสุนให้เขาก่อน ยืนบังกระสุนให้เขา
<laughs>
ยืนบังกระสุนให้เขา
ไอ้โดนอ่ะ
เอ้ายืนบังกระสุนยืนบังกระสุน
มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป
แล้วแล้ว
อ้า
อย่างเยอะ
วผู้รอดชีวิตคือผู้อมตะ
พี่เค้กที่คอ
พ่อมึงไงเก็บปืนได้แล้วกูไม่มีปืนให้เก็บโดเอ้ยปัญญาอ่อนว่าไอ้สัตว์ มึงคิดว่ามึงเป็นใครอ่ะยิงกูได้ไง มันขึ้นไปแล้วหนึ่งตัว
มันมี
อ๋อแตก
ไอ้เหี้ยเอ้ยมีแต่M60
โอ้ขับรถอยู่นู่น
เฟรมหน้าพี่
เจ็บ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 พี่ท็อปดาวยัง
ดาวดาวดาวมีอีกมีอีก
ท็อประวังฝั่งโน้นพี่ ระวังบ้านฝั่ง285พี่ แตกแตกหัวแตกหัวแตก
กูอยู่ฝั่งนี้อยู่ ไหนวะ
ข้างรั้ว
ไม่ใช่
เนี่ย
เฮ้ยหัวแตกเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
ยิงมันเลยพี่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วน้องล้มแล้ว ไอ้เหี้ยวิ่งมาไม่ดูเลย
ไอตัวไกลมันยิงผมอะ
หมดตี้มึงเหรอหมดตี้ไปดิ
หมดล้อฝั่งนู้นมันยังเห็นไอ้วอลตั้งอยู่เลยนะ
ใช่
ฮะ ใครยิงเก็บเสียงอะ AW วะหรือบาเลต
<laughs> พี่
นี่
อยากได้เก็บเสียงอีกหนึ่งอัน สีพาไปเลี้ยงงัว
เอาออกแล้ว
กินแล้วนะนิดเดียว
หาเออ วอเลย
ปิดไมค์เด้
มีตัวมีตัว ตรงบ้านสลิงอ่ะบ้านฟ้าสลิงมีตัว
มีตัวบวกกันเต็มเลย
แม่งลาดไอ้เหี้ย
ที่ในบ้าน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  โอ้ตั้งไอ้วอลไม่ติดเว้ย บ้าน
หมด
ไม่หมดไม่หมดที่มีหลายที่
ตรงไหน
ตรงบ้านสลิงอ่ะที่ลอยน้องตายอ่ะ
แป๊บหนึ่งพี่
มีอยู่เห็นวิ่งอยู่เนี่ยออกมาแล้ว เห็นปะ
เห็นพี่เห็น
ไม่รู้กี่ตัวนะ
ไม่มีกระสุนเลยวะ
ไปหาเฟรมแล้วไปหาเฟรมแล้ว
โอเคแล้ว
ไปบ้านไม้แล้วบ้านไม้บ้านไม้ออกไปแล้ว
หากระสุนลูกซองก่อน
มีตัวผู้หญิงอีกตัวหนึ่งอ่ะมันยังล้มอยู่ใช่ปะ
วิ่งวิ่งวิ่งลงมาแล้วพี่ ในตัวผู้หญิง
คนละตี้กัน
ใช่พี่ อุ้ยแหละ
คนละตี้คนละตี้คนละตี้กันระวังนะ เออมีไอวอลลูกเดียวด้วย สองตัวมีสองตัว เฟรมยิงกี่ตัวแล้ว
อีกตัวเจ็บหนัก ตัวหนึ่ง
พี่ท็อปหน้าพี่ท็อป
เสาไฟอะ
อยู่ไหนอยู่วะ
อยู่ในบ้านไม้เนี่ย
กดไม่วอลไม่ติด ไปดันตัวเฮียนั้นดันไม่ออกเลยดันไม่ออก
เจอแล้วเจอแล้วเฟรม
ตรงไหน ไหนพี่ อ๋อเนี่ย
<laughs> เสียง ไม่เอาแล้ว
อีกตัวขอนะพี่ทำภารกิจ
อะไรนะ
ทำภารกิจ
หมอบยิง
อ๋อ อื้อหือเสียงมันสะใจจริง
อื้อหือยิงมันเลย
16ลูกอ่ะ อ๋อเท่ากับ M14 อ่ะแต่แรงกว่า M14 10เท่าอ่ะ <laughs> นั่งเลงลูกยิง นั่งเลงลูกยิงเป้าหมาย
มาแล้วมาแล้ว ย่อย่อวะย่อย่อ เอาเรื่องวะ
ไปดอมให้ที่หนึ่งเขาไหม
แล้วแต่นะ ไหนอะอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
สักทีดิ
มันM79กับลูกซองนะพี่คิดว่าอะไรอ่ะ
M79 เลยเหรอ
อืม
ซูมซูมจังหวะนี้มีซูม ม็อบม็อบเฟมม็อบ ม็อบม็อบออยมันเฟม
ตั้งไอ้วอลให้ด้วยเป็นไงล่ะองครักษ์
เพื่ออะไรเนี่ย นะเพื่ออะไรเนี่ย มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
อะไรเนี่ย
อยู่ตรงไหนเฟรม
ตรงผมยืน ตรงผมยืน ยืนบังกระสุนให้เขาก่อน ยืนบังกระสุนให้เขา
<laughs>
ยืนบังกระสุนให้เขา
ก็โดนอ่ะ
เอ้ายืนบังกระสุนยืนบังกระสุน
ก็โดนอ่ะยังโดนอยู่อ่ะ <laughs> คือมันทำอะไรของมันอ่ะคือไม่ต้อง <laughs> ไม่บอกว่าทีมเดียวกันอ่ะ
เอา มันทำอย่างกับฮิวกันได้
ว่ามันปา M79 ใส่กูแน่เลยเดี๋ยว
อืม
เออ
อ่า
ชักแล้วชักแล้วพี่มันชักM79แล้วพี่
ไอ้เหี้ย เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เหี้ยเลี้ยงไม่ได้
มันไม่รู้มันไม่รู้ว่าตีเดียวกับไอ้เฟรมอะ
เลี้ยงไม่ได้ ไอ้เหี้ยเลี้ยงไม่ได้
แกล้งเอ้ยเฟรมเฟรมเฟรมแกล้งยิงยิงพี่ท็อปดิเดี๋ยว
เหี้ยแม่เออเออ เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เหี้ย ไอ้เฟรมเนี่ยเป็นคนยิงเลยเดี๋ยวไปนู่นเลยดู นู่น นู่น เอ้ยมันยิงเองด้วยนะมันเลี้ยงไว้ยิงเองด้วย
ทำภารกิจทำภารกิจ
หมอบยังอะเมื่อกี้ได้หมอบยัง